สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวลิปของ Maybelline ค่ะ ลิปของ Maybelline นะคะ เป็นลิป matte ค่ะที่ติดทนยาวนาน 16 ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทาให้ดูนะคะ นี่นะคะ ก่อนทาเราก็จะปาดปาดไปก่อน กลิ่นหอมมากเลยนะทุกคน แบบกลิ่นน่ากินอะ <laughs> เรารอให้เขาเซ็ตตัวก่อนนะคะ เนี่ยเห็นไหมมันเบลอริมฝีปากมาก <laughs> เติมค่ะ นี่ค่ะมันเบลอริมฝีปากน่ากินมากกลิ่นอะเปิดออกมาคือแบบนึกว่าขนมอะทุกคน กลิ่นน่ากินมาก มันกลิ่นออกหอมๆละมุนละมุนน่ากิน เนี่ยค่ะ เรารอให้เขาแห้งให้เขาเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งนะ ลองเอามือแตะๆไม่หลุดค่ะ นี่นะคะ <laughs> ไม่หลุดเลย นี่ค่ะลิปที่เราทากันอยู่นะคะ นี่ค่ะ เป็นลิปเบอร์ 117ค่ะ เดี๋ยวจะลองมาสควอตมือให้ดูนะคะ อันนี้ทาปากไปแล้วใช่ไหมคะ จะมาสควอตที่มือให้ดู นี่สีเขาก็จะประมาณนี้ค่ะ แลเหมาะทุกสภาพผิวเลยนะทุกคน แต่สำหรับแบบว่าสีเนี้ยสำหรับผู้หญิงที่แบบแซบๆอยากได้แบบว่าเวลาที่แบบอยากได้ feel วันนี้เราอยากได้ feel มั่นๆอะไรเงี้ยทุกคน นี่นะ สีเขาก็จะเป็นประมาณนี้ ลองโอ้ยมัน ติดทนมากทุกคน นี่สีเขาจะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ สีเขาประมาณนี้เลย แต่อันนี้ทาลงมือแล้วไม่รู้จะลบออกด้วยหรือเปล่านะคะ นี่ถ้าใครสนใจนะคะ ไปตามกันได้ค่ะ ที่วสันต์นะคะ หรือไม่ก็ใน สินค้าออนไลน์ก็ได้ค่ะแบบ ในเว็บสินค้าออนไลน์นะคะ ราคาประมาณ 200 กว่าบาทนะคะ อันนี้ซื้อมานานแล้วจำไม่ได้แล้วค่ะทุกคน ราคาประมาณ 200 กว่าบาทค่ะ ลองไปตามหาซื้อกันได้นะ มันก็ใช้ดีมาก ค่ะวันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ